สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาไขข้อสงสัยว่าโคมไฟสามารถทำจากช้อนได้จริงหรอ
ได้สิคะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปไขข้อสงสัยนะคะ เราต้องสงสัยและตั้งคำถาม ว่าโคมไฟทำจากช้อนได้จริงหรอ จากนั้นกดเข้า YouTube search หาข้อมูลวิธีการทำเลยค่ะว่าทำยังไง จากนั้นพวกเราก็รวบรวมองค์ความรู้และลงมือทำกันเลยค่ะ ซึ่งที่พูดมาจะตรงกับ IS 1 นั่นเองค่ะ ไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็นำความรู้ที่ได้นะคะมาต่อยอดพัฒนาปรับปรุงและนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอค่ะ ที่ทุกคนได้ชมอยู่ค่ะ คือ IS 2 คือการสื่อสารและการนำเสนอค่ะ
พวกเราจะแปะวิธีการทำไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งตรงกับ IS 3 คือการนำความรู้ไปบริการสังคมและจิตสาธารณะค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโคมไฟนะคะ คือการนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
สามารถทำเพื่อหารายได้เสริมได้ค่ะ แล้วก็สามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ
ค่ะ รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นระบบ และได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการวางแผนด้วยค่ะ
ซึ่งโครงงานของเราจะไม่สำเร็จเลยนะคะ ถ้าไม่มีคุณครูสร้อยสุวรรณสมฤทธิ์คุณครูที่ปรึกษาของพวกเราเองค่ะ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ